ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือที่น่าซื้อน่าใช้ ในเดือนพฤษภาคมปี 2019 นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้าง รุ่นแรกได้แก่ Samsung Galaxy A70 มาพร้อมหน้าจอ Super AMOLED แบบ Infinity U ขนาดจะอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 675 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Adreno 615 RAM 8 GB ความจุ 128 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 512 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 25 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล และบวกกับ 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ และระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์มาพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย One UI ราคาจะอยู่ที่ 15,990 บาทครับ Samsung Galaxy A50 มาพร้อมหน้าจอแบบ Super AMOLED แบบ Infinity U Display ขนาดจะอยู่ที่ 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Exynos 9610 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Mali G72 MP3 RAM 6 GB ความจุ 128 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 512 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 25 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซล และ 5 ล้านพิกเซล มาพร้อม LED Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 25 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ และระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie โดยจะถูกครอบทับด้วย One UI ในส่วนราคาเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ 15,490 บาท Samsung Galaxy A30 มาพร้อมหน้าจอ Super AMOLED แบบ Infinity U Display ขนาดจะอยู่ที่ 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Exynos 7904 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Mali G71 MP2 RAM 4 GB ความจุ 64 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 512 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล บวกกับ 5 ล้านพิกเซล มาพร้อม LED flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ และระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย One UI ในส่วนราคาเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ 7,290 บาท Samsung Galaxy S10 Plus มาพร้อมหน้าจอ Dynamic AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ 6.4 นิ้ว อัตราส่วน 19:9 ความละเอียด 2K CPU ที่ใช้จะเป็น Exynos 9820 RAM 8 GB และ 12 GB ความจุ 128 GB 512 GB และ 1 TB กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล บวกกับ 16 ล้านพิกเซล และบวกกับ 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็จะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล โดยจะเป็นกล้องแบบเจาะรูบนหน้าจอ รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ สามารถกันน้ำและกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP68 รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย One UI แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,100 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว และการชาร์จแบบไร้สาย ในส่วนราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 35,900 บาท Huawei P30 Pro มาพร้อมหน้าจอ OLED ขนาดจะอยู่ที่ 6.47 นิ้ว ความละเอียด Full HD+. CPU ที่ใช้จะเป็น Kirin 980 GPU จะเป็น Mali G76 MP10 RAM 8 GB ความจุ 256 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซล บวกกับ 20 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล และบวกกับกล้อง TOF กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ มาพร้อมเทคโนโลยีเสียง Dolby Atmos สามารถกันน้ำและกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP68 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,200 มิลลิแอมป์มาพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย EMUI เวอร์ชัน9.1 ราคาจะอยู่ที่ 31,990 บาทครับ Huawei P30 Lite มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.15 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Kirin 710 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Mali G51 MP4 RAM 6 GB ความจุ 128 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 512 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล และบวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,340 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย EMUI เวอร์ชัน9.0 ราคาจะอยู่ที่ 19,990 บาทครับ Oppo F11 Pro มาพร้อมหน้าจอแบบ LTPS IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.5 นิ้ว อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ความละเอียด Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P70 GPU จะเป็น Mali G72 MP3 RAM 6 GB ความจุ 64 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล บวกกับ 5 ล้านพิกเซล มาพร้อม LED flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล โดยจะเป็นกล้องแบบ pop-up รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว VOOC Flash Charge เวอร์ชัน 3.0 รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน6.0 ราคาจะอยู่ที่ 19,990 บาทครับ Vivo V15 มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.53 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P70 GPU จะเป็น Mali G72 RAM 6 GB ความจุ 128 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล และบวกกับ 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้าจะเป็นกล้องแบบ pop-up โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย Funtouch OS เวอร์ชัน9.0 ราคาจะอยู่ที่ 19,999 บาทครับ Vivo V15 Pro มาพร้อมหน้าจอแบบ Super AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ 6.39 นิ้ว อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ความละเอียด Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Snapdragon 675 GPU จะเป็น Adreno 612 RAM 6 GB ความจุ 128 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล และบวกกับ 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้าจะเป็นกล้องแบบ pop-up โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,700 มิลลิแอมป์ รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย Funtouch OS เวอร์ชัน9.0 ราคาจะอยู่ที่ 14,999 บาทครับ Realme 3 มาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.22 นิ้ว อัตราส่วน 19:9 ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P60 RAM 3 GB และ 4 GB ความจุ 32 GB และ 64 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มาพร้อม AI Beauty รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ มีระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,230 มิลลิแอมป์ รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน6.0 ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มีแรม 3 GB ความจุ 32 GB ราคาจะอยู่ที่ 4,590 บาท และรุ่นที่มีแรม 4 GB ความจุ 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาทครับ Redmi Note 7 มาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.3 นิ้ว อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ความละเอียด Full HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น Snapdragon 660 AIE แบบ Octa Core GPU จะเป็น Adreno 512 RAM 3 GB และ 4 GB ความจุ 32 GB 64 GB และ 128 GB สามารถใส่ micro SD card ได้ กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล บวกกับ 5 ล้านพิกเซล มาพร้อม LED flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ และระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมเทคโนโลยี Turbo Charge รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน10 นะครับ ในส่วนราคารุ่น RAM 3 GB ความจุ 32 GB ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาท รุ่น RAM 4 GB ความจุ 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 6,599 บาท และรุ่นที่มี RAM 4 GB ความจุ 128 GB ราคาจะอยู่ที่ 6,799 บาทครับ Redmi 7 ในส่วนหน้าจอแสดงผลจะมีขนาดอยู่ที่ 6.26 นิ้ว อัตราส่วน 19:9 ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 632 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Adreno 506 RAM 2 GB ความจุ 16 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 512 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล มาพร้อม AI กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล มาพร้อม AI รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ และระบบปลดล็อกตัวเครื่องด้วยใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 4.2 แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน9 จะมีราคาอยู่ที่ 4,299 บาท โดยโทรศัพท์มือถือที่ได้แนะนำไป ก็จะเป็นมือถือที่น่าซื้อน่าใช้ ในเดือนพฤษภาคมปี 2019 นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้ สวัสดีครับ